รายงานผลการดำเนินงานตามกระบวนการ 10 อ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนตามโครงการของทางโรงเรียน ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการส่งเสริมสุขภาพ ด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลัก 10 อ Thailand 10 for Health ทางโรงเรียนจัดกิจกรรมแบบบูรณาการในห้องเรียนและนอกห้องเรียน โดยอาศัยโครงการที่ทางโรงเรียนได้จัดขึ้นเป็นประจำอยู่แล้ว รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 1 อ อาหาร ทางโรงเรียนได้จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการให้เข้ากับวิชาสุขศึกษา ด้วยการให้ความรู้เกี่ยวกับอาหาร 5 หมู่ และวิธีการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมกับวัย รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 2 อ ไม่อดนอน ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมในรูปแบบ Active Learning โดยให้นักเรียนตระหนักถึงความสำคัญของการไม่อดนอน การส่งผลถึงสุขภาพระยะเวลาในการพักผ่อนของแต่ละช่วงวัย และให้ผู้เรียนทราบถึงผลกระทบของการนอนหลับไม่เพียงพอ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 3 อ ออกกำลังกาย โดยทางโรงเรียนได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับวิชาพละศึกษา และกิจกรรมของทางโรงเรียน ในเรื่องการส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬา การจัดแข่งขันกีฬาประเภทต่างๆ ในโรงเรียน โดยคำนึงถึงความแตกต่างของแต่ละช่วงวัย ให้นักเรียนกลุ่มเป้าหมายได้ออกกำลังกาย รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 4 อ Check Up ตรวจร่างกาย ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญเรื่องของสุขภาพปากและฟัน และการตรวจสอบพัฒนาการทางด้านร่างกายของเด็กนักเรียนเป็นประจำทุกปี โดยการเชิญหน่วยงานภายนอกที่รับผิดชอบในเรื่องของการส่งเสริมสุขภาพนักเรียน เข้ามามีส่วนร่วมในการให้ความรู้ และตรวจเช็คสุขภาพปากและฟันของนักเรียนอยู่เป็นประจำ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 5 อ ติดอาวุธ วัคซีน การจัดการเรียนการสอน ทางโรงเรียนได้ประสานผู้ที่เกี่ยวข้องเข้ามาให้บริการวัคซีนให้กับเด็กตามสมควรที่เด็กจะได้รับในแต่ละช่วงวัย และยังส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้รับวัคซีนเสริมในรูปแบบต่างๆ โดยประสานความร่วมมือจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลในเขตพื้นที่เข้ามาให้บริการวัคซีน รวมไปถึงบูรณาการให้ความรู้กับนักเรียนในวิชาสุขศึกษา รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 6 อ ไม่อ้วน ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมประเมินภาวะอ้วน สอดแทรกวิธีการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสม อีกทั้งทางโรงเรียนได้เข้าร่วมโครงการเด็กไทยแก้มใส เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนตระหนักและเห็นความสำคัญในการเลือกรับประทานอาหารที่เหมาะสมในแต่ละวัน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 7 อ อันตราย 1 สารและสิ่งอันตราย ทางโรงเรียนบูรณาการจัดการเรียนการสอน และให้ความรู้โดยการจัดโครงการวันต่อต้านยาเสพติด โดยรูปแบบกิจกรรมจะสอดแทรกความรู้ โทษ และพิษภัยเกี่ยวกับยาเสพติด เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ และบุหรี่ไฟฟ้า โดยความร่วมมือจากกองร้อย ตชด.ที่ 337 เข้ามาให้ความรู้กับนักเรียน รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 8 อ อันตราย 2 พฤติกรรมเสี่ยง หลีกเลี่ยงหรืองดกิจกรรมเสี่ยงต่อสุขภาพ การจัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับองค์การบริหารส่วนตำบล เข้ามาให้ความรู้ในเรื่องของการป้องกันและหลีกเลี่ยงภัยที่อาจจะเกิดขึ้นกับตัวนักเรียน และทางโรงเรียนยังได้จัดทำโครงการช่วยฟื้นคืนชีพด้วยวิธี CPR ร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล อีกทั้งให้ความรู้ในเรื่องของความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนน แข่งรถบนทางหลวงโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 9 อ อารมณ์ ทางโรงเรียนได้จัดรูปแบบการเรียนการสอนแบบบูรณาการกับโครงการ ที่ส่งเสริมให้นักเรียนได้เข้าไปฟังธรรมะและฝึกสมาธิด้วยกิจกรรมเข้าวัดทุกวันพระ ซึ่งจัดกิจกรรมเป็นประจำทุกปีในช่วงของเทศกาลเข้าพรรษา อีกทั้งยังช่วยบำเพ็ญประโยชน์ในเรื่องของการพัฒนาทำความสะอาดบริเวณวัด รูปแบบการจัดการเรียนการสอนบทเรียนที่ 10 อ อาสา ทางโรงเรียนได้จัดกิจกรรมแบบบูรณาการ อย.น้อยในโรงเรียน และกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาชุมชนในวันสำคัญต่างๆ การขยายผลสู่นักเรียน ครอบครัว และชุมชน โดยนักเรียนแกนนำจิตอาสา นำไปขยายผลให้กับผู้ปกครอง และให้ผู้ปกครองได้เห็นความสำคัญและตระหนักถึงหลักการต่างๆที่ได้รับจากการจัดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลัก 10 อ และผู้ปกครองนำไปขยายผลในชุมชนต่อไป ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นภายหลังดำเนินโครงการ จำนวนนักเรียนจิตอาสาทั้งหมด 37 คน และนำไปขยายผลให้กับนักเรียนภายในโรงเรียนทั้งหมด 800 คน โดยแยกกิจกรรมให้มีความเหมาะสมแต่ละช่วงอายุ โดยมีการชั่งน้ำหนักส่วนสูง การทดสอบสมรรถภาพทางกายก่อนและหลังการดำเนินงานขยายผล โอกาสในการพัฒนาต่อเนื่อง โดยทางโรงเรียนจะได้วางแผนสอดแทรกโครงการส่งเสริมสุขภาพดีด้วยทฤษฎีเพื่อนตาย ด้วยหลัก 10 อ ให้เข้าไปอยู่ในแผนปฏิบัติการประจำปีของทางโรงเรียน เพื่อให้มีงบประมาณในการจัดกิจกรรมและการต่อยอดกิจกรรม ให้มีความครอบคลุมและเกิดประสิทธิภาพให้มากที่สุด